สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจุงกะสวัสดีแม่โอบองโอนกรุบกรุบคะเนียนเนาะจากก็มาพอกันอีกแล้วนะคะพี่น้องคะกับสาวแหล่บานๆนาบานๆคือเก่าค่ะมื้อนี้สาวแหล่ใดนี่ได้อค่ะ ไปหาเห็ดก็ต้องได้กินแกงเห็ดนะจ๊ะมื้อเจ้าจ้ากับปลาแซลมอนย่าง เกลือแซ่บๆหอมๆนะจ๊ะมื้อเจ้าข้าวเหนียวหอนๆคนห่วยๆคือเก่าเลยจ้ะนึ่งแล้วกำลังเฮ็ดแล้วใหม่ๆสุแนวเลย นะจ๊ะมื้อเจ้าจ้ากับผักบ่มี มีผักสลัดอย่างเดียว เพราะว่ามื้อนี้อยากซด น้ำ แกงเห็ดเป็นจังได๋คะมื้อเจ้าสบายดีกันสุผู้สุคนนะจ้า ตอนแรกว่าสิอัน เก็บ อ่าดอกแคป่านำ หากอันมือไปเก็บมันฟ้าวหลายเฮ็ดงานมื้อเจ้าเอ้ยซดน้ำก่อนเด้อ อ้ายมีแฮง มีแฮง ใบยะนางอันสาวแหล่บ่มีเด้สาวแหล่เอาอัน ตำแยฝรั่งมื้อเจ้ามาปั่นน้ำมันก็สิเป็นสีเขียวเลยจ้ะ มีแฮงมื้อเจ้าเอ้ย โอ้ย <laughs> สาวแหล่อัน ว่าสิเก็บ ให้หมู่เจ้าเบิ่งแหละจ้ะอัน อันอีหยังอุ๊ย กินก่อนละ <laughs> ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงของสาวแหล่มื้อเจ้าเอ๋ยอืม สาวแหล่ว่าสิเก็บดอกแคป่าให้มื้อเจ้าเบิ่งแหละจ้ะตอนถ่ายหักแต่ว่าสาวแหล่ฟ้าวไปเฮ็ดงานหลายเนาะจ้ะ อืมฟ้าวไปเฮ็ดงาน เวลาก็น้อยหน่อยอืมเหลือเวลาชั่วโมงนึงสาวแหล่ก็เลยแล่นจวดเลยค่ะ เฮ้ย แซ่บหมู่เจ้า หอนๆคุยห่วย สดน้ำโกโก้ สาวแหล่ใส่ผักติ๋วน้ำจ้ะ ผักติ๋วบ้านนี้แหละจ้ะ เห็นหัวหยาเด้อนี่แซ่บคัก เห็ดชนิดนี้เพิ่นจะมีกลิ่นหอมเฉพาะนะจ๊ะหมู่เจ้าอืม มีกลิ่นหอมเฉพาะมีกลิ่นในตัว เพิ่นจะเกิดแค่ เดือนเมษาแล้วก็พฤษภาเท่านั้นค่ะเห็ดชนิดนี้พฤษภาถึงมิถุนาต้นเดือนช่วงฝนตกนะคะ ช่วงนั้นแล้วหลังจากนั้นก็บ่มีให้กินแล้วจ้ะ เพิ่นสิเกิดส่ำนี้ล่ะ อืม มีแฮงคักหมู่เจ้าเอ้ย ข้าวเช้าเที่ยงเย็น ของสาวแหล่ เพราะว่าอัน ไปเรียนมาจ้ะ ไปเรียนขับรถมาก็มาแวะหาหมู่เจ้าคือเก่า หาโมงแลงค่ะ หาโมงแลง ไปตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง <laughs> ดอกแคป่าก็กำลังงามๆหมู่เจ้าเอ้ย สิหาเวลาไปเก็บเจ้าอยากบ่ซั่นก็หาเวลาตอนเลิกงานค่ะ อืมเข้างานไวจักหน่อย อืมเลิกไวเข้าไวเลิกไว อืม กึดๆหมู่เจ้าเอ้ยอืม ใบยะนางผู้ใดอยู่ต่างแดนบ่ต้องไปซื้อดอกเด้อหมู่เจ้า ตำแยปลาเจ้าเอาปั่นโลด เขียว มีประโยชน์พร้อมค่ะ ประโยชน์เกี่ยวกับเลือดลมเนาะค่ะ อืมเป็นเลือดอุดตันแบบนี้นะคะ รักษาแผลเนาะค่ะ อืม ช่วยลดการเป็นเบาหวาน อืมสรรพคุณก็คือเอ่อจะเหมือนใบ สรรพคุณอ่า มันก็ได้คือกันกับอัน ใบยะนางบ้านเฮาละจ้ะ อืม ใบยะนางบ้านเฮามันก็เป็นยาเย็นเนาะอันนี้บ่ฮู้ว่ามันเป็นเย็นหรือร้อนนะเพราะว่ามันคันยิบๆเลย <laughs> แต่เวลาเอามาทำอาหารแล้วไม่คันนะคะ ไม่คันจ้ะ อืม โดด โอ้ยกัดเข้าไปหอนวือๆมีแฮงคัก อัน สรรพคุณเพิ่นอิหยังก็ว่า อืมอืม ตำแย่ปลา เส้นเลือดอุดตัน อืม คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดเห็นไหมเกี่ยวกับเลือดเลือดเนี่ย อืม อืม มาจ้ะ อันนี้ผักติ๋ว ผักติ๋วป้าบ้านนี้แหละจ้ะ มันออกสมๆ หมู่สาวแหล่ก็มักเก็บ ไปอันใส่ซุปเพิ่นว่าไปเฮ็ดซุปเพิ่นว่า <laughs> จักเพิ่นเฮ็ดแนวไหนของเพิ่นเฮาก็เฮ็ดแนวเฮานี่แหละเนาะ <laughs> อืม โอ้ยแซ่บหมู่เจ้าเอ้ย มาเด้อแม่เอ้ย <laughs> ขึ้นฮอดแม่ มาเด้อน่ะล้อม <laughs> ขึ้นฮอดหน้า <laughs> หน้าบ่ขึ้นเฮ็ดนะหากมักเก็บ อยากเก็บ ลูกโดด อืม หอนๆควนห่วยๆ อืม อืม ลูกโดดอืมใส่ลูกโดดเข้าไปน้ำตาแตกเลย ตอนแรกตักคำใหญ่บ่ได้มันฮ้อนไหม อืม มีแห้งยาวๆเลยหมู่เจ้าเอ้ย เฮ็ดหัวหญ้า แซ่บเด้อหมู่เจ้าเฮ็ดหัวหญ้าน่ะอืม สำหรับแล้วมันความแซ่บเนี่ยจะแซ่บกว่าเห็ดดอกใหญ่ อืม อืม ดอกนี้ดอกใหญ่สุด <laughs> สลัดสีออก กึดๆเลยจ้ะ อืม สดน้ำจากโบกกันดูสิไปละ โอ้ย มีแห้งจ้ะ ไปก่อนจ้ะมื้อเจ้า จุบจุบจับจับจุบจบพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย